วันนี้นะคะเราจะมาบอก trick เจ๋งๆนะคะสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่ทราบนะคะ บอกเลยว่าคนที่ซื้อ JBL Bar 1300 ไปแล้ว แล้วก็คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะคะ จะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือการ setup ลำโพง surround คู่นี้ให้กลายเป็นลำโพงบลูทูธแบบพกพา และจะลองไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆให้ดูกันนะคะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Mahajak Channel ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าลำโพง surround ของเจ้า JBL Bar 1300 ตัวนี้เป็นมากกว่าลำโพง surround ค่ะ เพราะว่าลำโพงข้างคู่นี้นะคะ สามารถเป็นลำโพงพกพาแบบ Portable ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งลำโพง JBL Bar 1300 นะคะ เป็น soundbar ตัว top สุดที่เปิดตัวมาในปีนี้ค่ะ และจุดเด่นของ soundbar นะคะ นอกจากจะให้พลังเสียงที่สุดยอดแล้วนะคะ ยังมีลำโพง surround ซ้ายขวาที่สามารถถอดออกมาเพื่อทำเป็นลำโพงข้างทำให้รับชมภาพยนตร์สมจริงแบบสุดๆค่ะ โอบล้อมด้วยเสียงแบบ 360 องศากันไปเลย ถ้าสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรีวิว JBL Bar 1300 ได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม setup กันนะคะ บอกเลยว่าง่ายมาก ขั้นแรกนะคะ ให้เราทำการแยกลำโพง surround นะคะ ออกจากตัว soundbar ค่ะ เราจะเห็นปุ่มทั้งหมด 3 ปุ่มนะคะ จะมีปุ่ม soundbar ปุ่มบลูทูธและก็ปุ่ม power ค่ะ และให้เรากดที่ปุ่มบลูทูธนะคะลำโพง surround จะสลับจากโหมด soundbar นะคะ ให้เป็นโหมดบลูทูธค่ะ จะมีไฟกระพริบแบบนี้นะคะ แสดงว่าตัวลำโพง surround นั้นทำหน้าที่เป็นลำโพงบลูทูธเรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการฟังเพลงผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ บอกเลยค่ะว่าลำโพงตัวนี้นะคะทำหน้าที่ได้ดีมากค่ะ ให้เสียงค่อนข้างนุ่มลึกนะคะ เบสก็มาเต็มค่ะ แล้วก็พูดเลยนะคะว่าแค่ตัวเดียวเนี่ยทำได้ดีขนาดนี้ชอบมากๆค่ะ ต่อมานะคะเราจะเชื่อมต่อกับแล็ปท็อปกันให้ดูค่ะ และที่เจ๋งไปมากกว่านั้นนะคะ เราสามารถเชื่อมลำโพง surround 2ตัวเข้าด้วยกันในรูปแบบสเตอริโอได้อีกด้วยค่ะ วิธีการนะคะให้เรากดที่ปุ่มบลูทูธค้างไว้ที่ตัวลำโพง surround ทั้ง 2 ตัวค่ะ เราจะได้ยินเสียงเชื่อมต่อนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อลำโพง 2 ตัวเข้าด้วยกันเรียบร้อยค่ะ เราลองไปฟังเสียงกันเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าเสียงกระหึ่มสะใจมากๆค่ะ
And when I worry about some stupid Shit, you always reassure me.
สำหรับลำโพง surround คู่นี้นะคะ เมื่อถอดตัวลำโพงออกมาจะสามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงเลยค่ะ และในกรณีที่เราต้องการชาร์จแบตค่ะ เราสามารถนำลำโพง surround คู่นี้นะคะ ไปเสียบกับลำโพง soundbar ได้เลยค่ะ หรือว่าในอีกกรณีหนึ่งนะคะ เราสามารถเสียบกับ USB Type C ตรงนี้ได้เลยเช่นกันค่ะ สรุปเลยนะคะว่าลำโพง surround คู่นี้สามารถใช้เป็นลำโพงพกพาที่ให้เสียงดีมากๆค่ะ ด้วยการเชื่อมต่อแบบสเตอริโอนะคะทำให้ได้เสียงที่มีมิติ
I'd be nothing without you.
และตัวลำโพงนะคะมีเบสกระหึ่ม เวลาออกไปเที่ยวอยากดูหนังกับเพื่อนนะคะ คู่นี้ก็บอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเชื่อมต่อลำโพง surround ค่ะ ให้เป็นลำโพงบลูทูธแบบพกพาค่ะ พูดเลยนะคะว่าคุ้มมากๆค่ะ เราซื้อไปชุดหนึ่งนะคะ ได้ทั้งลำโพง soundbar แล้วก็ลำโพงแบบพกพาไปด้วยค่ะสำหรับราคา JBL Bar 1300 นะคะ ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 75,000 บาทค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง 49,900 บาทค่ะ หาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้าน Dream Theater และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.mahajak.com ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีลำโพง JBL Bar 1300 นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเชลลี่ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย